ดอกชบาพันธุ์นี้สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ แต่ละดอก เตรียมพร้อมจะบานนะคะ แต่ยังไม่บานค่ะ เราจะมาดูกันชัดๆถึงสีเขานะคะ สีเขาเข้มมากเลย สีเลือดหมูนะคะเพื่อนๆ หลายดอกเลยค่ะ แมลงชนิดหนึ่งจะชอบเขามากเลยดูสิคะเนี่ย